เอา สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ โอ้โห ลมหนาววิวๆ มาแล้วครับผม บรรยากาศแบบนี้คนขับแบบชอบๆ เลยครับ หนาวแบบนี้นะ เกี่ยวสบายๆ ไม่มีฝนมากวนนะครับ วันนี้ก็ออกเกี่ยวแต่เช้าครับผม เวลาเกี่ยวอย่าให้เกี่ยวเช้าเกินไปนะครับ น้ำค้างมันยังติดใบข้าวอยู่นะครับ จะทำให้ข้าวชื้น แล้วเราไปขาย มันก็อาจจะได้ราคาไม่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเกี่ยวออกแดดแรงๆ ครับ นี่เลยนะครับ ข้าวเหลืองแล้วนะครับ แต่แอบนอนหน่อยครับ นี่นะครับ ข้าวล้มนะครับ หน้าหนาวก็อย่างนี้นะครับ นี่เลย โอ้โห ข้าวรวงสวยๆ ตั้งๆ อย่างนี้เลยครับ นี่คือข้าวเบอร์ 5 นะครับ เกี่ยวให้มันมันมือไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย เกี่ยวดีเกี่ยวเด่นครับคนนี้ ตั้งใจเกี่ยวครับ ทำไม่ได้ก็ต้องทำครับ ครับ ครับ สวยๆ งามๆ ครับ เกี่ยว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 เลยครับผม นี่เลย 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 นี่ครับ ใจเย็นครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับวันนี้ ไปยาวๆ ครับผม ช่วงนี้ก็ โอ้ย ยังเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นข้าวนาปีครับ ช่วงนี้หนูออกดีครับ เขียดก็เยอะ หนูก็เยอะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรครับผม เกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ ยาวๆ ไปครับ โอ้ย ไอพ่นออกดีครับ วันนี้ก็สบายๆ ครับผม ไม่มีน้ำมากวนครับ หน้าหนาวก็ขับ คนขับนี่ชิวๆ ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ขับไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าจะแบบเสร็จนู่นนะครับ นี่ครับ ขับชิวๆ มันๆ มือเลยครับ คนขับ ถ้ามาเจอข้าวลมก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับ ไงแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม พาทำพารวยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย